เช้านี้ อุ้ยยัง ใส่บาตรเสร็จใส่บาตรหยาดน้ำนะคะ ก็จะเอาน้ำไป หยาดสวด หลวงพ่อท่านสวดดูสิ เช้านี้ก็อากาศ ดีไม่มีลมถ้าไม่มีลมนะคะ อากาศดีมาก ดู หมู่บ้านนี้อีก2 เดือนนี้ก็จะได้ย้ายไปแล้วค่ะ อันนี้เป็น Land and House หมู่บ้านนี้ก็สวยงามมาพัก คุณหมอบอลมาพักอยู่2 ปีสวยงาม แต่ เป็นหมู่บ้าน30 กว่าปีแล้วแต่ สวย แต่หมู่บ้านที่ย้ายไปจะไปริมบึงแก่นนครมันจะ ใหม่เอี่ยมเป็นหมู่บ้านใหม่ ก็เลยมานั่งคิดหน้าคิดหลังบวกลบคูณหารก็เลยไปเอา บ้านใหม่นะคะ ตรงนี้ก็สวยงามเหมือนกัน นะ เรา มีประเพณีใส่บาตรหยาดน้ำทุกวัน เสาร์ทุกวันเสาร์ค่ะ เป็น หมู่บ้านที่น่ารักอบอุ่น ไม่มีภัยอันตรายใด ๆ ทั้งสิ้น นั่นแหละที่ซื้อหมู่บ้านเนาะ ก็มี ระบบระเบียบความปลอดภัย ทุกอย่าง ก็เลยตัดสินใจซื้อหมู่บ้าน สวยๆ ดูสิ หมู่บ้านสวยๆด้วยปลูกต้นไม้ เช้าๆก็จะมาวิ่งรอบสระน้ำค่ะวิ่งรอบสระน้ำ ใส่บาตรหยาดน้ำก่อนอุ้ย แล้วก็ได้ใส่บาตรสดชื่น ปลูก ใครก็ได้กินปลูกให้ชีวิต ตาคุณยายเลย สดชื่นก็ให้ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าตายาย นี่ ลีลาวดีนี่ จะได้ไป สวยเนาะ ชอบต้นลีลาวดี อันนี้เอามาลงใหม่สวยนะ สวยจังเลยลีลาวดี สวยมาก นะคะ ความดี ความดีไม่มีขายอยากได้ก็ทำเอง ไม่มีพริกด้วยมีพริกด้วย ความดีไม่มีขายอยากได้ดู เดี๋ยวจะไปเอาขนมปัง บางวันทำบุญก็ทำกับ สัตว์บกสัตว์น้ำต้นไม้ก็มีชีวิตเหมือนกันล่ะค่ะ สวยมากใส่บาตร ดู ซันชายพระอาทิตย์ขึ้น เนาะ พระอาทิตย์ขึ้นสวยสวยงามหมู่บ้านนี้สวยค่ะ ความดีไม่มีขายเราไม่ไปบังเบียดใครเราเป็นคนดีของ สังคมก็พอแล้วค่ะ